สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบเอ่อเพื่อนใน LINE โดยในคลิปนี้จะเอ่อเป็นการลบแบบออกถาวรกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของการบล็อก ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นส่วนของการ เอ่อวิธีการลบเพื่อนกันนะครับ ก็มาในส่วนของขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของ แอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของแชทที่เราต้องการบล็อกก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ที่จะเป็นในส่วนของขีดสามขีดนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็สังเกตไปที่ส่วนของแถบเมนูด้านบนกันนะครับ หลังจากที่เรา สังเกตในส่วนของแถบเมนูด้านบนแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แถบเมนูที่เขียนว่าบล็อกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเราขึ้นมา หลังจากที่ Pop up สอบถามเราขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ ที่เขียนว่าบล็อก กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าการการตั้งค่ากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ บัญชี ไลน์ของเพื่อนนะครับ ก็ถูกบล็อกถูกเราบล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สี สีดำประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในส่วนของขั้นตอนถัดไปจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการ ลบออกไปจากระบบถาวรกันนะครับ เป็นการลบออกจากรายชื่อถาวรของบัญชีไลน์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็เรามาที่ส่วนของหน้าหลักกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วไปที่ส่วนการตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนหาในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อนกันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเพื่อนกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าเพื่อนกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบัญชีที่ถูกบล็อกกันได้เลยนะครับ ซึ่งเมนูนี้จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ก็ทำการคลิกกันโลดครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชีที่ ถูกบล็อกกันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะมีส่วนของรายชื่ออยู่หนึ่งรายชื่อนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของการ แก้ไขหลังรายชื่อที่เราจะ ลบ ออกจากระบบกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกแก้ไขกันโลดครับ หลังจากที่คลิกแก้ไขแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าลบกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการลบในส่วนของรายชื่อเราออก รายชื่อเพื่อนนะครับ ออกจาก บัญชีรายชื่อเพื่อนของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาตรวจสอบใน บัญชีที่ถูกบล็อกแล้วก็หายไปแล้วนะครับ ก็แสดงว่าลบกันไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปตรวจสอบกันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่รายชื่อเพื่อนของเราที่ถูกบล็อกไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของ ให้เราปลดบล็อกนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นวิธีการตรวจสอบกันนะครับ แล้วเราจะไปตรวจสอบอีกที่หนึ่งกันนะครับ ก็เมื่อเรามาตรวจสอบที่ในส่วนของ หน้ารายชื่อเพื่อนในไลน์ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะไม่มีรายชื่อเพื่อน คนนั้นของเราแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการลบเพื่อนออกจากรายชื่อของเพื่อนเราไปอย่างถาวรและเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับแนะนำวิธีการลบเพื่อนใน LINE แบบถาวรนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบลาแล้วครับ